พาไปที่งานกาชาดจังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ ใครที่ไปกันแล้วหลายคนบอกว่าต้องไปแน่ๆงานนี้เพราะว่าปีนี้จัดใหญ่ที่สำคัญ คนหลั่งไหลกันไปร่วมงานนี้เยอะมาก เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีงานประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่น โดยปรากฏว่างานประกวดครั้งนี้นะคะทางด้านเทศบาลตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดไปได้ค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่งานประจำปีงานกาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้มีการจัดประกวดนะคะร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่น โดยได้มีการนำเอานะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบหกอำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ ที่สนใจนะคะแล้วก็พนักงานมีความสามารถหรือว่าข้าราชการมีความสามารถ สมัครเข้ามาเป็นวงแบบนี้แหละค่ะ ทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์นะคะ โดยสำหรับผลการประกวดการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งฝ่ายท้องถิ่น รางวัลชนะเลิศได้แก่เทศบาลตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ รับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลและก็เกียรติบัตร ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เทศบาลเมืองม่วงงามอำเภอสิงหนครค่ะ รับเงินรางวัลไป แปดพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและก็เกียรติบัตร ส่วนรางวัลรองอันดับสองได้แก่เทศบาลตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ รับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและเกียรติบัตร แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรางวัลชมเชยปลอบใจให้สำหรับเทศบาลตำบลสะกอมอำเภอเทพา และเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองสงขลาได้รับเงินรางวัลไปแห่งละ สองพัน บาทพร้อมเกียรติบัตร ส่วนรางวัลขวัญใจมหาชน อันนี้เรียกว่าตัดสินจากบรรดากองเชียร์ที่มาเชียร์มาให้กำลังใจแล้วก็โห่ร้องกันปรากฏว่า รางวัลนะคะเป็นของเทศบาลนครสงขลาค่ะ ได้รับรางวัลจากการนับคะแนนช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ ซึ่งก็จะเข้าร่วมการกุศลนะคะของกาชาดจังหวัดสงขลาด้วย ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปอย่าพลาดค่ะงานนี้เนี่ยก็ใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายเต็มทีแล้วนะคะสำหรับงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ไปกันได้ที่สระบัวแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ